สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวป่วงจะพาพี่น้องมากินปิ้งย่างชาบูนะพี่น้องนะ อันนี้จะเป็นติดมันส์สาขาบางบัวทองนะพี่น้อง เนื้อเขาได้อกได้ใจมาก ถูกใจสาวป่วง ถูกแข้วบ่าวยัดนะคะพี่น้อง มาจ้ะ อันดับแรกเราก็จะเอาน้ำมันพรายของเฮาลงไปทากระทะก่อนนะพี่น้อง อันนี้ก็คงจะเป็นน้ำมันพรายแช่แข็งนะพี่น้องนะ เพราะว่านางมาเป็นก้อน เราก็จะเอาออกมาละลายให้หอมหึ่งๆ เลยนะพี่น้องนะ น้ำมันพรายของเราละลายหอมดีแล้ว เราก็จะอัญเชิญหมูของเฮามานะพี่น้องนะ อันนี้คือหมูผสมพี่น้อง นุ่มมาก อันนี้คือเบคอน เบคอนนะพี่น้องนะ ใครเคยกินเบคอนไหม มาจ้ะ อัญเชิญน้องๆ ลงไปนอนเล่นในกระทะ ซ้อมตกนรกกันเลยจ้ะพี่น้อง เป็นไง โอ้ย สาวป่วงพากย์ไปน้ำลายไหลไปพี่น้อง ว่าแล้วก็อยากไปตำอีกจังเลย เนื้อหมูเนื้อวัวเขาได้อกได้ใจมากเลยพี่น้อง เนี่ย ยิ่งหมูเด้งของเขานะพี่น้อง ไม่ต้องพูดถึงเลย มีเท็กเจอร์ในการย่ำ มีกระดูก มีอะไรเยอะแยะมากมาย ส่วนผักเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะนะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้เป็นเนื้อออสนำเข้านะจ๊ะพี่น้องนะ ผสม จักเอิ้นถืกบ่ถืกเด้อ ไปอ่านเบิ่งเอา แต่ว่าอันเนี้ยสาวป่วงชอบ มันนุ่ม ตามมาด้วยเนื้อย่างนะพี่น้องนะ เนื้อย่างที่เราย่างไว้แล้ว ตอนนี้ก็พร้อมรับประทานพร้อมสวบแล้วพี่น้อง โอ๊ย น้ำจิ้มก็ได้อกได้ใจมากเลย สาวป่วงชอบ <laughs> ยัดเลยจ้า ยัดแบบว่าคำตาสวด อ่ะ ซ้อม ซ้อมไปหนึ่งกรบ เออ นั่นละ ฟาดมันเข้าไปอีกพี่น้อง <laughs> จ้ะ มาต่อด้วยคำโป่มของบ่าวยัดอีกทีหนึ่ง อันนี้เบคอนบ่าวยัดจะชอบมากเลยนะ เบคอนน่ะ บ่าวยัดยัดได้เป็นโล 2 โลเลยนะพี่น้อง เบคอนกับเห็ดออรินจิหรือเห็ดนางรมหลวงย่างนะพี่น้องนะ บ่าวยัดจะชอบปิ้งย่างมากกว่า แต่สาวป่วงส่วนมากสาวป่วงชอบลวกจิ้ม แต่น้ำจิ้มเขาได้ใจมากเลยนะพี่น้อง ดีต่ออกต่อใจมากเลย แซ่บ ดูจ้ะ บ่าวยัดจะยัดให้ดูนะ โอ้ย คำใหญ่ บ่อยากพูดถึง คันอมนมก็อมได้เบิดเต้าพู้นแหล้วพี่น้อง คำโปมคัก มาจ้ะ มาต่อกันโดยลวกจิ้ม อย่าให้ขาดตอนพี่น้อง ลวกจิ้ม ไป เดินทางไปจุ่มกันเลย มาจ้ะ น้ำเดือดปุดๆๆ เลย ชาบูน้ำดำ คันกินกับแจ่วไข่เด้อพี่น้อง ไข่แบบว่าไข่ดิบตีนั่น แซ่บ สาวป่วงแนะนำ ชาบูน้ำดำกินกับไข่ดิบ อุ้ย ข่อยพากย์ไปน้ำลายไหลไปพี่น้อง จุ่มอันนี้ อันนี้จุ่มแจ่วชาบูเขาคักเด้อพี่น้อง สาขาบางบัวทอง สาวป่วงแนะนำติดมัน แซ่บ แซ่บได้อกได้ใจ นี่เติมแจ่วสองถ้วยพุ้นพี่น้อง คัก อ่ะ มายัดกันเลยจ้ะ ยัดคำตาสวดไปเลย โอ้ย ถืกแข้ว ถืกแข้วผู้เฒ่า ชาบูนี่ถืกแข้วผู้เฒ่าแฮง แต่ปิ้งย่างส่วนหลายสิบ่าวยัดกิน เจ้าเบิ่งหน้าพระเอกน้อยหอยสังข์ข่อยพี่น้อง ถืกแข้วเพิ่นหลาย มักปิ้งย่างกินแบบเกาหลีนี่พุ้นน่ะ ข่อยว่ามันพระเอกเกาหลีพี่น้อง <laughs> มาจ้า มาจุ่มชาบูของข่อยต่อพี่น้อง ชาบูนี่ถืกแข้วสาวป่วง เพราะว่าสาวป่วงเฒ่าแล้ว ต้องหย่ำแบบนี้พี่น้อง ไปหย่ำปิ้งย่างคือเขาบ่ได้ดอก มาจ้า ยัดกระสวบบับบับไปเลยสิจ้า จะรออะไร โอ้ย ถืกแข้วอะ อ่ะ บ่าวยัดมาพร้อมเมนูเกาหลีอีกแล้วพี่น้อง เบคอนเพิ่นเนี่ยชอบมาก หวดน้ำจิ้มกรุบๆ ไปอีกบาทหนึ่ง ยัดคำตาสวดไปเลย ไปดูบ่าวยัดยัดกัน พี่น้องเซาสงสัยหรือยังว่าทำไมค่อยตั้งชื่อว่าบ่าวยัด ตุ๊เจ้าเบิ่งติล่ะ มันยัดคำจังสิ ปู๊ย พุ้นน่ะ เจ้าว่ามันยัดจังใด เออ ตายแล้ว ผู้ใดสนใจอยากเอาบ่าวยัดไปเลี้ยงอยู่บ่ ถ้าบ่มีไผเอาไปเลี้ยง สาวป่วงสิเอาไปโผดทั้งวัดละเด้ หลวงตา หลวงตาโทรมาฮับเอาบ่าวยัดนะ สาวป่วงเลี้ยงบ่ไหวแล้ว มาจ้า มาเบิ่งแจ่วเขา อุ้ย ข้นดีคักพี่น้อง ของกินเขาก็มีหลากหลายอย่างเด้พี่น้อง อันนี้บ่ได้ได้ค่ารีวิวให้เขาดอก เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆ เผื่อผู้ใดอยู่แถวนี้ ไปตำเด้อพี่น้อง คุ้มค่า ถือเงินไป 250 มีทอนพร้อม เนื้อเขาก็สิมีหลายอย่างเด้อ มีทั้งหมู ทั้งเนื้อนำเข้า ทั้งซี้น ทั้งเสือฮ้องไห้ก็นุ่มดีบักคัก ซี้นสามชั้น หมูสามชั้น โอ้ย ถืกใจสาวป่วง ของกินเล่นกรุบกรับก็มีบักหลายหนึ่งพี่น้อง มีนักเก็ต ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกไทย ไส้กรอกลาว ไส้กรอกฝรั่งก็มีเด้อพี่น้อง ผู้ใดมัก โซนซีฟู้ดก็สิมีเด้อพี่น้อง ไข่หม้อ ไข่หมึก ปลาหมึกสด โอ้ย ตาย บ่าวยัดก็ถ่ายให้หลายตาจังเลย สาวป่วงพากย์ สาวป่วงก็ออกจากเวง โอ้ย เพิ่นมาถ่ายเอาแนวมักเพิ่นพี่น้อง เบคอน เฮากินแนวคาวแล้ว แล้วเฮาก็สิไปหาของหวานกินเด้อพี่น้อง ที่จริงเพิ่นก็มีเค้กมีหยังอยู่ดอก มีเค้กมีผลไม้ แต่สาวป่วงน่ะมักไอติม ไอติมก็สิเป็นไอติมบักนาวเด้อ อันพวกหวานๆ ขมๆ นำหมู่นั่นน่ะ บ่ถืกแข้วสาวป่วงปานใดดอก สาวป่วงมักล้างปากด้วยบักนาว กินคาวแล้วก็ต้องมาหาแนวส้มๆ ตัดพี่น้อง หัวก็สิฟูแหน่เด้อ ขายของแล้วใหม่ๆ บ่มีโอกาสงามนำเขาดอกข่อยนะ ไปละพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวป่วงกับบ่าวยัดนะเด้อ บ๊ายบาย